สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เมืองแห่งการเรียนรู้ Geopark ครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักแหล่งเรียนรู้ภายในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมากันนะครับ โดยอำเภอเฉลิมพระเกียรติตั้งอยู่บริเวณทางทิศตะวันออกของอำเภอเมืองนครราชสีมา โดยแหล่งเรียนรู้ที่เราจะพาไปทำความรู้จักในวันนี้มีอยู่สองที่ครับก็คือ พิพิธภัณฑ์โครงกระดูกซากช้าง และบ่อทรายบ้านพระพุทธ โดยเราจะมาดูที่แรกกันก่อนเลยนะครับ พิพิธภัณฑ์โครงกระดูกซากช้าง สำหรับพิพิธภัณฑ์โครงกระดูกซากช้างโบราณนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา บ้านตลาดท่าช้าง หมู่ที่ สิบสี่ ในอดีตได้มีการค้นพบซากช้างโบราณ บริเวณตำบลท่าช้าง ซึ่งถือเป็นการค้นพบที่สำคัญ ต่อมาชาวบ้านได้ให้นักวิจัยโบราณ ชีววิทยาเข้ามาทำการเก็บซากช้าง และจำแนกสกุลของช้าง จากความร่วมมือของเทศบาลตำบลท่าช้าง จึงได้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้นในปี พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบ เพื่อจัดแสดงซากฟอสซิลช้างโบราณ ให้กับบุคคลทั่วไป และใช้ศึกษาหาความรู้จากฟอสซิล โดยการจัดแสดงจะแบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง การจัดแสดงชิ้นส่วนฟอสซิล ชิ้นส่วนของขากรรไกรช้าง ฟันของช้างโบราณ และการจำลองช้างโบราณขนาดที่ไม่ได้เหมือนจริง แต่มีขนาดพอประมาณที่ทำให้มองภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในส่วนที่สองนะครับ จะเป็นส่วนภาพวาดช้างโบราณ ใช้สำหรับให้ความรู้ประวัติศาสตร์การค้นพบช้างในพื้นที่ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถหารายละเอียดเพิ่มเติมได้ และสามารถติดต่อไปที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับสถานที่ถัดไปที่เราจะไปทำความรู้จักกันอีกหนึ่งแหล่งนั่นก็คือ บ่อทรายพระพุทธครับ สำหรับบ่อทรายพระพุทธนะครับ ตั้งอยู่ในเขตบ้านพระพุทธ ตำบลพระพุทธ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา โดยบ่อทรายพระพุทธ คือแหล่งที่ค้นพบซากช้างโบราณ และสัตว์ร่วมยุคอื่นๆ เช่น แรด ฮิปโป ยีราฟคอสั้น ม้าสามนิ้ว อุรังอุตัง หมูใหญ่ เสือเขี้ยวดาบ ไฮยีน่า เต่ายักษ์ รวมทั้งไม้กลายเป็นหินและถ่านหินต่างๆ ที่มีการทับถมของตะกอนดินเหนียว ทรายแป้ง และกรวดขนาดต่างๆ มากมาย ในส่วนของบ่อทรายพระพุทธนะครับ ถือเป็นหนึ่งใน สิบสอง บ่อทรายของอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ถูกสันนิษฐานว่าบริเวณนี้เป็นพื้นที่น้ำท่วมถึงที่ได้ทิ้งตะกอนทับถมไว้เป็นเวลานาน โดยเนื้อที่ของบ่อทรายมีเนื้อที่ สามสิบสี่ ไร่ พื้นที่ทั้งหมดประมาณ สองร้อยสามสิบเก้า ไร่ ลึกไม่ต่ำกว่า สิบห้า เมตร ถ้าเรามาที่บ่อทรายนะครับ เราจะได้เรียนรู้ลำดับชั้นของตะกอน ร่องรอยไม้กลายเป็นหิน และอาจพบฟอสซิลของสัตว์อื่นๆได้ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเดินทางไปบ่อทรายพระพุทธนะครับ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อไปยังช่องทางตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักแหล่งเรียนรู้ในโคราชจีโอพาร์คที่ไหนอีก อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ